สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมากินซอยจุด้วยกันค่ะ จวดจาดไปพร้อมนายช่างเลยนะคะ แซ่บๆยั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ จวดจาดเลยไหมน้ำพริกกันนายช่าง
ใช่
เผ็ดจวดจาดเลยเนาะ ซอยจุ ชิ้นใหญ่ๆเนื้อสดๆเลยนะคะ
ขบวขบวขบ ด
เนี่ย
ู
ครับ
ติดคอตาย
ยั่วๆเลยค่ะน้ำจิ้ม จวดจัดฝัดบึ้ม
ฮะฮะ
หนึ่งนาทีแล้ว
ให้น้ำพริกเผ็ด จวดจัดเลย
เผ็ดเผ็ดทีนี้
อืมพริกของแท้ อืม
เผ็ดบกเกรงใจผู้ใด
อืม
เผ็ดมันจะเผ็ดแต่
แล้วแซ่บ น้ำมูกแตกแล้วครับเหงื่อแตกแล้วนะครับ อืมรสชาติ
แกงเผ็ด
อ่ะจะเผ็ดไปยังให้ต้นหอมอ่ะถ้าผักชีได้อยู่
มันแก้กับเผ็ด พริกกับหอมมันแก้กัน
ไอ้ ไอ้ไอ้กินน้ำเป็นลิตรแล้วมั้งไอ้ เผ็ดเนาะ จัดจัดฟัดเบิ่มแหละ
เผ็ดทีนี้
พริกเกลียง
วันไม่บลูทูธ
น้ำพริกเรายั่วๆเลย
เอาเอา
น้องไอซ์ยอมแพ้ไปแล้วนะคะเหลือแต่นายช่างนะคะ เผ็ดมากค่ะ
เขา
สุดยอดเลยเนาะ
คักแน่ๆ
ค่ะสำหรับวันนี้สาวจ๋าต้องขอตัวปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ